สวัสดีครับ ผมต้นตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอล มาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ ฟุตบอล หยุดสงคราม ในครั้งหนึ่งนะครับ นักเตะอย่างดิดิเย่ ด็อกบา เขาสามารถใช้สองแข้งของเขา และทักษะฟุตบอล ในการหยุดสงครามแบ่งแยกดินแดนภายในประเทศ เมื่อทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับ ได้ไปเยือนประเทศซูดาน เพื่อแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และในเกมนั้นเขาต้องชนะให้ได้ มิเช่นนั้นนะครับ พวกเขาจะไม่ได้ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกที่เยอรมนี และสุดท้ายพวกเขาก็เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง มันเป็นชัยชนะที่ง่ายอย่างคาดไม่ถึง และทำให้ในที่สุดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แต่ในเกมนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกแต่อย่างใด และเมื่อเหล่าผู้สื่อข่าวของไอวอรี่โคสต์ได้เข้าไปในห้องแต่งตัวหลังจบเกม โดยดิดิเย่ ด็อกบา ฮีโร่ของทีมชาติ ได้ขอไมโครโฟน และพูดบางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเลย โดยด็อกบาได้กล่าวว่าสุภาพบุรุษ และสุภาพสตรีชาวไอวอรี่โคสต์ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันตก วันนี้พวกเราได้พิสูจน์ให้พวกคุณได้เห็นแล้วว่า พวกเราสามารถร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันได้ ในการไปเล่นฟุตบอลโลก และพวกเราตกลงกันว่า พวกเราจะเฉลิมฉลองด้วยการให้ผู้คนในประเทศร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว และวันนี้พวกเราอยากจะคุกเข่าขอร้องพวกคุณได้ไหม และในทันใดนั้นนะครับ ด็อกบาและเพื่อนร่วมทีมทุกคนได้คุกเข่าลงบนพื้น และมองมาที่กล้อง พวกเราให้อภัยพวกท่าน หนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งที่สุดในแอฟริกา จะต้องไม่เกิดสงคราม ได้โปรดวางอาวุธของพวกคุณ และกลับมาเลือกตั้ง แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้น หลังจากนั้นนะครับ นักเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์พวกเขาได้กลับมาประเทศบ้านเกิด พร้อมกับประชาชนกว่าพันคนที่มาต้อนรับ พอนับตั้งแต่ปี สองพันสอง ที่ประเทศพวกเขาเกิดสงครามกลางเมือง และเมืองทางตอนเหนือที่สำคัญหลายแห่งของประเทศ ได้ถูกกลุ่มกบฏยึดครอง และนั่นทำให้ประชาชนในประเทศล้มตายเป็นหลายร้อยคน นับตั้งแต่ตอนนั้นได้สิ้นสุดลง หลังจากที่ด็อกบาได้พูดจบหลังจากนั้น สาม ปี ในปี สองพันเจ็ด นะครับ ดิดิเย่ ด็อกบาได้กลับมาอีกครั้ง และเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากที่สงครามสิ้นสุดลง พวกเขาขอให้ เอฟ เอ อนุญาตให้ใช้สนามใหม่ที่สร้างขึ้นทางตอนเหนือของประเทศ ที่ซึ่งแต่ก่อนนะครับ เคยถูกกลุ่มพวกกบฏยึดไป แล้ว เอฟ เอ ก็ตกลง และหลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียว และได้มีการเปิดสนามให้เล่นฟุตบอลที่นั่น ดิดิเย่ ด็อกบานะครับ ไม่ใช่เป็นแค่นักเตะที่มหัศจรรย์ หรือเป็นนักเตะผู้ประสบความสำเร็จมากมาย และทำประตูสำคัญได้เสมอ แต่เขาคือคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศ และสิ่งที่ด็อกบาทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ในระหว่างการค้าแข้ง นั่นคือการช่วยให้ประเทศของตน รอดพ้นจากสงคราม และกลายเป็นปึกแผ่นได้ในที่สุด จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ด็อกบาได้ออกมาพูดปัญหาที่เคยเกิดขึ้น จนทำให้สงครามในประเทศสงบได้ว่า ผมรู้ว่าพวกเราสามารถรวมประชาชนหลายๆกลุ่ม ภายในประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ คนที่ทำให้ประเทศเกิดความแตกแยก คือพวกนักการเมือง พวกเราคือนักฟุตบอล พวกเราคือพวกที่วิ่งไล่ฟุตบอล และพวกเราคือผู้รวมประชาชนให้เป็นปึกแผ่น แต่หากย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อน ได้มีนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แห่งยุค ได้หยุดสงครามด้วยสองแข้งของเขาเช่นกัน และนักเตะคนนั้นก็คือ ไข่มุกดำเปเล่ โดยในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ เปเล่กลายเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศคนหนึ่ง เขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ซานโตสประสบความสำเร็จเป็นเวลายาวนานกว่า สิบ ปี และเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วถึง สาม ครั้ง และในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ที่สโมสรซานโตสคือสโมสรที่เก่งเกินกว่าที่ทีมอื่นๆ ในประเทศจะต่อกรได้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาจึงออกเสาะหาสโมสรทั่วโลก เพื่อหาทีมที่จะลงเตะกระชับมิตรด้วย และหนึ่งในเกมเหล่านั้น คือเกมที่ต้องไปเล่นในประเทศไนจีเรีย แม้ว่าที่นั่นจะมีสงครามนะครับ แต่ซานโตสก็ตัดสินใจที่จะไม่ยกเลิก เนื่องจากเหตุผลทางการเงิน และพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเล่นที่นั่นถึง สอง เกม กับสโมสรกรีนอีเกิล เอฟ ซี และถึงแม้ว่าภายในประเทศจะอยู่ในระหว่างสงคราม แต่ชาวไนจีเรียก็ยินดีที่เปเล่จะได้มาเล่นฟุตบอลในผืนแผ่นดินของเขา โดยขณะการแข่งขันทั้งสองวันนั้นนะครับ บริเวณรอบสนามได้หลายล้อมไปด้วยทหาร และตำรวจที่คอยควบคุมสถานการณ์ แต่ผู้คนนะครับได้แห่มาดูฟุตบอลกันอย่างล้นหลาม จนต้องเพิ่มที่นั่ง เพื่อให้ทุกคนได้ดูนักเตะมหัศจรรย์ที่สุดในยุคนั้น และก็ไม่มีใครสักคนเลยนะครับ ได้ก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบริเวณรอบสนามเลย และแน่นอนเปเล่ก็ได้แสดงฟอร์มการเล่นที่ตื่นตาตื่นใจ จนผู้ชมชาวไนจีเรียชื่นชม เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ที่เปเล่ได้ไปถึงที่นั่น จนกระทั่งได้กลับไป โดยใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้นนะครับ สงครามได้สงบลงชั่วคราวอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยสงครามกลางเมืองที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาตะวันตก มันได้ศิโรราบให้กับสองแข้งอันทรงอิทธิพลของเปเล่ ทุกคนนะครับหยุดยิงกันเพื่อที่จะได้เข้ามาดูเปเล่เล่นฟุตบอล และแม้ว่าในครั้งนั้นนะครับ เปเล่จะไม่สามารถหยุดสงครามได้ขาดเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นสงครามก็ได้ยุติลงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และประเทศไนจีเรียเป็นผู้ชนะ และประเทศก็กลับมาสงบสุขได้สำเร็จ แต่ถ้าหากจะพูดเรื่องของฟุตบอลกับสงครามแล้วล่ะก็ ตัวเทพฟุตบอลจะขอพาทุกท่านได้ย้อนกลับไปนานกว่านั้นอีก ในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เคยมีเกมฟุตบอลเกิดขึ้นระหว่างทหารอังกฤษต้องเจอกับทหารเยอรมัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับ บางคนก็บอกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น มันเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น โดยเนื้อเรื่องมันมีอยู่ว่าในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ในช่วงคริสต์มาส ทหารของเยอรมันได้บุกเข้ามาถึงเมืองอัลเดชอตเพื่อที่จะยึดเป็นถิ่นฐานในการบุกประเทศเบลเยียม และประเทศฝรั่งเศสต่อไป แต่อังกฤษนะครับไม่ใช่เป้าหมายหลักของทหารเยอรมัน และเนื่องด้วยในวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส ฝ่ายเยอรมันตัดสินใจที่จะพักรบ และอยู่ในหลุมหลบภัยไม่บุกต่อ จนถึงในค่ำของวันคริสต์มาสอีฟ ได้มีทหารเยอรมันรายหนึ่ง ได้ออกมาจากที่ซ่อนของตน เขาเดินตรงมาหาศัตรู หน้าตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความปรารถนาที่จะทำบางสิ่ง และภายใต้ความเงียบของทหารเยอรมันรายนั้น เขาได้พูดออกมากลางทาง ระหว่างสมรภูมิว่า คุณไม่ยิง พวกเราก็ไม่ยิง และไม่นานนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าร่วมวงสนทนากัน แลกของขวัญกัน จับมือกัน แบ่งบุหรี่สูบกัน รวมถึงถ่ายรูปกัน เหมือนกับที่อื่นๆที่เขาพักรบกัน จากคำบอกเล่าของนายเออร์นี่วิลเลียม นายทหารกองพันที่หก ในตอนนั้นนะครับ เขาเพิ่งมีอายุได้ สิบเก้า ปี ได้เล่าในหนังสือ Fire and Movement ว่า ในตอนนั้นจู่ๆก็มีฟุตบอลปรากฏขึ้น จากที่ไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และมันเป็นลูกฟุตบอลที่เหมาะสมกับการเล่น ทหารคนหนึ่งจึงถอดเสื้อโค้ทเพื่อวางเป็นเสาประตู และทหารอีกฝ่ายหนึ่งก็ทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน มันก็แค่การเตะฟุตบอลทั่วไป ผมคิดว่าในเกมนั้นมีคนร่วมวงเตะฟุตบอลร่วมกัน สองร้อย คนด้วยซ้ำ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ทุกๆคนสนุกกับเกม และไม่มีเจตนาร้ายซึ่งกันและกัน ทหารบางคนในทีมเยอรมันก็พูดอังกฤษได้ และทหารบางคนของฝ่ายเราก็พูดเยอรมันได้ เกมเกมนั้นไม่มีกรรมการใดๆทั้งสิ้น พวกเราเล่นฟุตบอลเหมือนกับเด็กเล่นฟุตบอลข้างถนน ไม่มีการนับประตู สิ่งเดียวที่จะพอเป็นอาวุธได้ในตอนนั้น นั่นก็คือรองเท้า และในสมัยนั้นนะครับ ลูกฟุตบอลทำมาจากหนังแท้ และในไม่ช้า คนที่เข้าร่วมวง ต่างก็มีเนื้อตัวที่สกปรกกันเต็มไปหมด และเรื่องนี้นะครับ เคยมีทหารที่มีชื่อว่า Lieutenant โยฮันเนสเนียแมน จากกองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามของเยอรมัน ได้เล่าถึงเหตุการณ์นั้น ในหนังสือเล่มเดียวกันนั้นว่า มีทหารบางคนเป็นชาวสกอตแลนด์ได้ร่วมวงด้วย เหมือนมีคนมาจากไหนไม่รู้ มาเข้าร่วมเกมเป็นจำนวนมาก และไม่กี่นาทีการแข่งขันเริ่มซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ ชาวสกอตแลนด์คนนั้นก็ได้เขียนจุดโทษ และฝั่งเราก็ทำอย่างนั้นเช่นกัน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎมากที่สุด พื้นที่ที่เล่นฟุตบอลกันอยู่เต็มไปด้วยหิมะ ทำให้ไม่ง่ายเลยที่จะเล่นฟุตบอล แต่พวกเราทุกคนก็เล่นกันต่อไป โดยพยายามปฏิบัติตามกฎให้ได้มากที่สุด เราเล่นกันถึงชั่วโมงสุดท้ายของการพักรบ และพวกเราไม่มีผู้ตัดสินในเกมนั้นเลยสักคน พวกเราจ่ายบอลออกนอกสนามกันบ่อยมาก แต่นั่นก็เป็นเพราะพวกเราเป็นแค่มือสมัครเล่น และแม้ว่าพวกเราจะเหนื่อยล้า แต่ก็เล่นกันอย่างเต็มที่ พวกเราเล่นกันอย่างกระตือรือร้น แต่ชั่วโมงของความสุขก็หมดลง ในที่สุด ผู้บังคับบัญชาของพวกเราก็เรียก เขาได้ออกคำสั่งให้พวกเราหยุดเล่น ทันใดนั้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายต่างวิ่งเข้าที่หลบภัย และความสนิทสนมกับฝั่งศัตรูก็ได้จบลง และถึงแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเพียงแค่วันเดียว แต่มันก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่าในตำนาน หรือเล่าในรายละเอียดที่คล้ายๆกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากในช่วงคริสต์มาสทั้งสองฝ่ายก็ออกมาสู้รบกันเหมือนเดิม และนี่นะครับก็คือเรื่องราวที่สวยงามที่เกิดขึ้นจากลูกกลมๆที่เรียกว่าฟุตบอล ที่ทางตัวเทพฟุตบอลได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับ และนอกเหนือจากสิ่งที่สวยงามที่เกิดขึ้นจากด็อกบาหรือเปเล่หรือแม้แต่ทหารที่เตะฟุตบอลเพื่อพักรบกันในช่วงคริสต์มาสในวันวานของอดีต ที่เรายกตัวอย่างมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับ มันยังมีอีกหลายอย่างหลายเหตุการณ์ที่ฟุตบอลนั้นนะครับได้สร้างสิ่งสวยงามให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มากมาย ในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยครับ ที่ทำไมแฟนบอลหลายคนถึงหลงไหลและรักในกีฬาฟุตบอล และทางตัวเทพฟุตบอลเองนั้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมเกมฟุตบอลด้วยความสนุก ความสวยงาม ความรักที่มีให้กับทีมรักของตน ต่อนักเตะของตน และให้ความเคารพต่อคู่แข่งของตน ต่อเพื่อนของคุณที่เชียร์ทีมฝ่ายตรงข้ามของคุณ เพื่อให้ฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่สวยงามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล และในวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอล ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ